แผ่นแปะสมุนไพร DAXUKA ได้ผลิตจากตำราแผนโบราณ โดยใช้เทคโนโลยีทันสมัย ซึ่งได้มีการควบคุมอย่างเคร่งครัดตั้งแต่การคัดวัสดุไปจนถึงการเตรียมบรรจุภัณฑ์ ช่วยรักษาคุณสมบัติทางยาของสมุนไพร จึงใช้งานง่ายและไม่ก่อให้เกิดผลข้างเคียงระหว่างการรักษา ด้วยคุณสมบัติพิเศษที่ช่วยให้สมุนไพรซึมซาบเข้าสู่ผิว เน้นบริเวณที่ต้องรักษา มีประสิทธิภาพมากกว่าวิธีการทั่วไปถึง แปดสิบเก้า เท่า ช่วยบรรเทาอาการปวดได้อย่างรวดเร็ว ฟื้นฟูจากรากโรค ช่วยในการลดอัตราการเสื่อมของกระดูก และปกป้องเนื้อเยื่อกระดูกจากความเสี่ยงของการเสื่อมสภาพ จึงช่วยให้กระดูกและข้อต่อแข็งแรง เคลื่อนไหวได้ดี และไม่เกิดเป็นซ้ำในระยะยาว ต้องขอบคุณผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมของแผ่นแปะ DAXUKA ช่วยผู้ป่วยหลายแสนคนทั่วประเทศได้รับการรักษาให้หายจากโรคกระดูกและข้อ และผู้ป่วยที่เคยใช้แผ่นแปะ DAXUKA มีความพึงพอใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับผลลัพธ์ที่ได้จากผลิตภัณฑ์นี้